และตอนนี้เราสองคนก็ขึ้นมาอยู่ที่พระตำหนัก
พระตำหนักดอยตุง
คือรถเยอะมากเขาก็เลยใช้เป็นรถรับส่งนะคะ ที่เมื่อกี้เราขึ้นมานะรถสีม่วง ไม่สามารถขึ้นมาจากข้างบนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกัน ไปกันเลย กาดดอยตุงอุ้ยข้างล่างของขายเยอะมากกาดดอยตุงก็น่าจะเป็น จุดขายของ เรามาเดินขึ้นไปกันอ๋อถ้าเราเดินไม่ไหวนะคะ เขามีจุดจำหน่ายบัตรและเช่ารถกอล์ฟขึ้นไป รอบๆนี้นะคะ ก็เป็น feel บรรยากาศร้านค้าทั่วไปนะคะ ขายของไม่ว่าจะเป็นพวกชากาแฟ น้ำผึ้งหรือว่าพวกผลไม้นะคะ ที่น่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ด้านบนค่ะโอ้กลิ่นส้มหอมจังอะ จ่ายเงิน ยี่สิบห้า บาท หมุนหนึ่งครั้ง รับการ์ดหมายเลข ไปทำภารกิจระหว่างชมงานข้างใน แล้วก็รับของที่ระลึกจัดไหมคะ โอเค หมุนวงล้อ ไม่ถึง
โอเคครับนุกครับลัคกี้ครับก็ได้ของใหญ่ครับอ่าเวิร์กช็อปเหมือนกันฮะ เป็นเวิร์กช็อปสามารถเลือกทำหรือสามารถเอากลับไปได้ครับด้านล่างเนาะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณพี่ทำภารกิจนะคะ หาอีกครึ่งหนึ่งของภาพนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่
ก็คือต้องเข้าไปข้างในแล้วไปหา
ใช่ใช่ภาพนี้จะอยู่ในสวนนะคะ แต่ว่าตรงไหนคุณพี่อาจจะต้อง
ค่ะ
ครับวงล้อของเราครับ
ลองหาอีกนิดนึง
โอเคค่
แล้วก็
เพียงแค่ห
ะ
ถ่ายรูปมาแลกภารกิจกัน
มุนครับหมุน หมุนให้ลงตัวการ์ตูน
ใหม่นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับก็จะได้มีสิทธิ์ล้วง
เมื่อกี้นี้หมุนวงล้อนะคะ ของทั้งสองได้เวิร์กช็อประบายสี ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ ภารกิจต่อไป
ได้นะ
ตามหาส่วนที่หายไป อันนี้หาอะไร
ถูกปะ
อันนี้หาอะไรนี่
หิน ลิง
อะไรอ่ะ
รูปอะไรไม่รู้
วัว
รูปอะไรอ่ะ
เบอร์ยี่สิบสี่นี่เบอร์ยี่สิบเก้าไป อันนี้ไปสวน
ใช่
อันนี้ได้ได้ของด้วยเหรอ
นี่
คุณอยู่นี่
นี่เหรอ
ก็คือต้องเดินมานี่ แล้วก็เข้าสวน อันนี้ไปตำหนัก เราต้องซื้อบัตรใช่ไหมพาตำหนัก เก้าสิบ แม่ฟ้าหลวงเก้าสวนเก้าสิบ เดี๋ยวเราไปสวนกันนะคะ อ๋อนั่นไง นั่นไงตัวใหญ่ แล้วเขาให้ทำยังไงเหรอ ถ่ายรูป ให้เต็มเนี่ยเหรอ แล้วด้านนี้เป็นบรรยากาศบ้านในนะคะ สวยมากแล้วก็ลมเย็นมากๆเลย ใช่ นั่นไง นั่นไง ใช่ อยู่ตรงกลาง เจอแล้วกวิน มานี่ ถ่ายที่มันเป็นครึ่ง เจอแล้ว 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 เดี๋ยวถ่ายอย่างนี้สักอันหนึ่งได้ไหม
แต่ละวงล้อนำเที่ยวแต่ละจุดแต่ละสถานที่แต่ละไฮไลท์ภายในงานนะครับ
สแกนไหมสแกนโพสรูปใต้เมนแล้วก็รับของค่ะ
เพียงแค่หมุนวงล้อก่อนที่จะชม
แล้วตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่กาดดอยตุง อ่าบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคน และเดี๋ยวเราก็จะรอรถม่วงนะคะ เพื่อที่จะกลับลงไปข้างล่างค่ะ